สวัสดีสายๆนะครับ พบกับช่องอิ๋ว Channel มื้อนี้มีเบาะมาให้เฮ็ดสามลูกนะครับ เป็นของร้านซ่อมนะครับ ตัวสามหน่วยนี่ อันสีเขียวนี่บ่ขาด แต่ว่ามันเปื้อนเขาบ่ชอบ เป็นเวฟร้อยสิบ ตัวสีน้ำเงินก็ร้อยสิบหนังขาดนะครับ ตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบห้าประวาน อันนี้ก็เปลี่ยน จะเปลี่ยนหนังเป็นหนังโซนิกใส่คิ้ว นี่นะครับ ใส่คิ้ว เหมือนเย็บเดิมๆทั้งสามอันเลยนะครับ เย็บเดิมๆใส่คิ้ว เป็นเบาะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขายรถมือสองนำนะครับเพิ่นเอามาให้เฮ็ดร้านนี้เพิ่นเฮ็ดเอามาให้เฮ็ดประจำนะครับ ร้านอยู่ที่ ซอยหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หลังสมภพหลังตลาดอ้อมใหญ่นะครับ ตลาดสมภพนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแกะหนังเก่าออกแล้วผมก็จะวาดแบบแล้วผมก็จะเย็บแล้วก็จะยิง แล้วผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีตอนมันเสร็จแล้ว เพราะว่าผมทุกขั้นตอนผมเคยลงคลิปไปหลายคลิปแล้ว ผมก็จะเอาตอนเสร็จเลยนะครับ รอชม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเป็นการเปลี่ยนหนังเบาะมอเตอร์ไซค์ใหม่นะครับ เป็นการเย็บใส่คิ้วเดิมๆทุกตัว ทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่เป็นหนังเก่าที่ถอดออก หนังโซนิกทั้งสามใบเลยนะครับ เวฟร้อยสิบไอสองใบแล้วก็เวฟร้อยยี่ห้าปลาวาฬหนึ่งใบ เปลี่ยนหนังเบาะมอเตอร์ไซค์กับอิ๋ว Channel เป็นงานหน้าร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอิ๋ว Channel สวัสดีครับ